สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูฝนมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เด็กๆคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
นิทานเรื่องป๋องแป๋งไม่อยากกิน เรื่องโดยสองขา ภาพโดยมงคลหวานฉ่ำ ไม่เอา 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 เสียงไม่เบาไม่อยากกิน คำนี้แม่ได้ยิน ลูกไม่กิน แม่อ่อนใจ ป๋องแป๋งจำป๋องแป๋ง ลูกอยากแข็งแรงใช่ไหม วันนี้ป้าลำไยพาพี่ไผ่มาเล่นด้วย มามาเล่นบอลกัน วิ่งเร็วพัน พี่เตะสวย ปีนป่ายพี่ไผ่ช่วย แบกเครือกล้วย พี่แบกเอง พี่น้องชอบวิ่งแข่ง พี่แข็งแรง น้องอยากเก่ง ต้องกินเพื่อตัวเอง ถ้าอยากเก่งตั้งใจฟัง ก่อนกินก่อนเริ่มมื้อ ต้องล้างมือก่อนทุกครั้ง สะอาดแล้วไปนั่ง กินไม่ดัง ค่อยๆเคี้ยว ควรหัดกินหลายอย่าง เค็มหวานจาง จืดเปรี้ยว และกินผักใบเขียว เคี้ยวเดียวเดียวหมดคำ ควรนั่งกินเป็นที่ตักพอดีหม่ำหม่ำหม่ำ กินไม่หก อำอำอำ ทุกทุกคำ หม่ำให้ดี ฟังแล้วก็คิดได้ หนูตั้งใจอยากเหมือนพี่ เริ่มต้นจากมื้อนี้กินให้ดีมีคุณค่า กินปู หอย กุ้ง ไก่ ลองกินไข่ เห็ดเป็ดปลา ผักบุ้ง ผักคะน้า ถั่วแตงกวากรอบหวาน ตักผัด ตักแกง น้องป๋องแป๋งกินหมดจาน ทุกคนล้วนเบิกบาน น้องป๋องแป๋งเก่งจังเลย
ค่ะ นิทานเรื่องนี้เล่าถึงเด็กๆคนไหนที่ไม่ชอบกินผักนะคะ เด็กๆคนไหนไม่ชอบกินผักจะทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงค่ะ คนไหนที่ชอบทานผัก จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ มีกล้ามโตด้วยนะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนขอฝากว่าให้เด็กๆทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ทานผักเยอะๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ